Chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับแบงค์ยุสคาอุบลราชธานี และรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้า TOYOTA Corolla ALTIS 1.6 ตัว E เกียร์ออโต้นะครับผม ตัวนี้ปี 2011 นะฮะ ใครที่สนใจตัวนี้ผ่อนเพียง 4,600 บาท 84 เดือนเลยนะครับ ราคาเพียง 239,000 ใครจะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีบริการออกรถทั่วประเทศนะครับผมเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านฟรีนะครับ เรามาดูกันว่า Toyota Corolla ALTIS มีอะไรมาบ้างนะครับผมก็ตัวนี้เป็นสีเทาเดิมโรงงานนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้าฮาโลเจนนั่นเองนะ ตัวนี้โฉมนี้นะครับผมก็จะเป็นโฉมที่ขายดี แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกเลย เทียบเท่ากับ Toyota Vios ราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับผมแต่ว่าได้เครื่องยนต์1,600แล้วก็สมรรถนะที่ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมโลโก้ Toyota นะครับ เรามาดูกันที่ด้านข้างกันต่อครับ ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 15 นั่นเองนะครับผมล้อแม็กขอบ 15 ก็เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผม ตัวหูกระจกก็จะเป็นหูกระจกมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกแล้วก็เป็นสีคมสี ตัวรถนั่นเองนะครับผม มีแถบตัว E ให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมมีกันสาดให้เรียบร้อยนะทั้ง4บานเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันที่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นตัวมีสปอยเลอร์หลังนะครับผมมีไฟเบรกจุดที่ 3 อยู่ในรถนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟท้ายนะครับผมก็จะแยก 2 ชิ้นนั่นเองไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับผมก็จะเป็นตัว LED นั่นเองนะครับผมสำหรับด้านท้ายนะมีโครเมียมตัดกับตัวรถนะครับผมก็จะเป็นตัวโลโก้ 1.6 ตัว E นะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะขายดีเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเพราะราคามันแทบจะชนกับ Vios เลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันต่อครับ สำหรับภายในนะครับผมก็จะมาด้วยสีดำตัดกับสีเบจนั่นเองนะครับผมสำหรับเลขไมล์รถคันนี้นะครับผมเพียงแค่ 118,000 โลเท่านั้นนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยมีเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านั่นเองเนาะตัวคอนโซลนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับผมเดิมโรงงานเลยนะครับ แอร์ธรรมดานะครับผมแล้วก็ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมสามารถใส่ของได้ค่อนข้างที่เยอะเลย มีช่องพอร์ต AUX ให้เรียบร้อยนะครับผมตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะสีเบจนะครับสีเบจหนังทีเดียวเลยทีเดียว ตัวนี้จะเดิมเดิมเลยนะครับผมภายในคือค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ ไม่ค่อยมีรอยเลยทีเดียวนะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะระบบความปลอดภัยก็จะมาด้วยระบบ ABS นะครับตัวนี้คานหน้าแก้มข้างเดิมทุกจุดเลยไม่มีการชนหนักหรือน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเราการันตีให้เลยนะเมคอัพอยู่ครบทุกจุดนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆเลยนะ การันตีความเดิมสำหรับรถอัลติสคันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสวยโดนใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวใช่ไหมครับสำหรับเจ้าตัว TOYOTA Corolla ALTIS คันนี้ปี 11 ราคาเพียง 239,000 ผ่อนเพียง 4,600 บาท 84 เดือน ใครที่สนใจคันนี้สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0837333652 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 0837333652 นะครับเบอร์ผมสามารถ add ไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เลยนะครับผมใครที่สนใจรถคันนี้อยู่มีคันนี้คันเดียวราคาถูกผ่อนถูกนะครับเรามีหลังการขายให้ 1 ปีนะครับผมไม่ว่าท่านจะอยู่ที่อำเภอจังหวัดอะไรนะครับผมเราพร้อมดูแลให้กับท่านเลยทีเดียวนะครับมีบริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผมและก็ที่สำคัญคือมีบริการส่งรถทั่วประเทศไทยใครที่สนใจรถคันนี้รีบโทรหาผมทันทีนะครับผมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel และเพจ Facebook ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แบงค์ยุสคาอุบลลาไปก่อนสวัสดีครับ